มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกและนายณภัทรควงกันไปดินเนอร์สุดหวาน ฉลองล่วงหน้าวาเลนไทน์ผลัดกันถือดอกไม้ช่อโต เรียกว่าใช้คำว่าหวานได้เปลืองมากๆนะคะสำหรับนายณภัทรเสียงสมบูรณ์แล้วก็ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ก่อนหน้านี้อวดทริปอังกฤษแล้วก็พร้อมใจกันลงรูปคู่ทำเอาแฟนๆฟินกันหนักมากๆค่ะ และสาวใบเฟิร์นเองก็ได้มีโอกาสเผยความสัมพันธ์กับนายณภัทรอีกครั้งว่า ยังไม่ได้คุยเรื่องของสถานะเพราะว่าไม่ได้ซีเรียสกันทั้งคู่ค่ะ แต่คำที่ใช้เรียกกันก็เปลี่ยนไป บอกเลยว่ายังไม่ชินแล้วก็เขินมากๆ ได้ไปไหนมาไหนด้วยกันก็มีความสุข เรียกว่าเป็นความสุขของกันและกันก็ว่าได้ค่ะ ส่วนเรื่องสถานะสาวใบเฟิร์นบอกว่าไม่ซีเรียสกับคำว่าแฟน ถ้ามันถึงเวลาหรือว่าเขาอยากจะขอ เราเองก็ปล่อยให้ตามเวลาค่ะ ทุกวันนี้มันก็น่ารักมากอยู่แล้ว ล่าสุดก็ได้มีโมเมนต์ความน่ารักของทั้งคู่ ที่ควงกันไปดินเนอร์สุดหวานทานอาหารญี่ปุ่นฉลองล่วงหน้าวาเลนไทน์พร้อมทั้งลงภาพหวาน ผลัดกันถือช่อดอกไม้ช่อโต พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า My Valentine ท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแล้วก็นายณภัทรควงกันไปดินเนอร์สุดหวานฉลองล่วงหน้าวาเลนไทน์ผลัดกันถือดอกไม้ช่อโตค่ะ น่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ